มีอะไรอยาก
มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
ผมกำลังทำ nft อยู่ครับ
เออแล้ว
เออ
อ่ะ
ก็พี่ถาม อ๋อผมตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยได้นอนครับ นอนน้อยครับผมอืม
อ่ะอ่ะกล้องพร้อมเนาะ
นึกว่าถ่ายไปแล้ว
อ่ะอ่ะไปไปไป
ครับผม
อ่ะยังไงนอนน้อยเล่าหน่อย
ครับนอนน้อยครับ
ล่าสุดสดสดร้อนๆเลยค่ะ
ครับถ้าไม่ได้นอนเลยครับ
story เดือดเป็นไงคะ
story เดือด
เอาเราลงอะไรเราไปร้านอาหารอะ
เออ ร้านอาหารเออ
ไม่ได้เดือดขนาดนั้น ไม่ได้เดือดอะไรเลยชม
มันก็เลยเออ
ชมอยู่ชมอยู่ชมอยู่ ไม่คือเราด้วยความที่เราแบบเป็นคนแบบค่อนข้าง detail เรื่องการกินอะไรเงี้ย เวลาจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออเหมือนเวลาเราเราทำอะไรให้ให้ผู้เหมือนแบบคนซื้ออะเขาก็ต้องแบบว่าลงรายละเอียด detail อะไรอย่างงี้ใช่แต่อะไรดีเราก็ชมอะไรไม่ดีเราก็แบบเหมือนแบบว่าเราก็บ่นของเราปกตินิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบว่าเออไม่ซีเรียสใช่
เออแต่เหมือนแบบว่าเราบอกว่ามันเป็นราคาแพงเนาะการไป
เสียงเราดัง
มันไม่
ปกติก็เคยบ่นอยู่ไม่เห็นเป็นข่าวเลยอะก็เลยงงว่าเอ๊ะ
เจอพอดีไง
อ๋อเจอพอดี
จังหวะจังหวะพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ ไม่ก็คือจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างโอเคหมดอะครับก็คือเนื้อเขาก็ดีอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าบางทีเวลาเราเคยไปกินที่อื่นเราก็จะรู้สึกได้ว่าเหมือนก็จะเทียบกันนิดนึงว่าเอ้ยข้าวที่นู่นเขานุ่มเนาะอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นพวกสายรีวิวสาย vlog สาย YouTube ด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็จริงๆก็ไม่ได้อะไรก็แค่ไม่เรียกว่าไม่ได้ติเลยนะแค่บอกเฉยๆเพื่อเหมือนแบบว่าเผื่อ
ติเพื่อก่อ
ไปก่อเออติเพื่อก่อก็ได้
อัน
แต่มันก็
งั้นก็ได้
นี้แท็กร้านไหม
จะมีแบบ
ไม่ไม่ tag ไม่ tag อะไรเลยไม่ tag เลยก็คือแบบ
แต่มันก็จะมีแบบว่าเออชาวเน็ตบางทีมันไปโฟกัสผิดไงแบบว่าเฮ้ยมันกลายเป็นไปไปวิจารณ์เขาหรือเปล่าไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม ไม่วิจารณ์ไม่วิจารณ์อะไรเลยคือตอนไอดีเราก็ชมไงเนื้อแบบเนื้ออร่อยมากใช่เนื้อแบบท็อปปิ้งโฟกาคือแบบโคตรดีแต่ว่าพอแบบข้าวมันแข็งมันเย็นอย่างเงี้ยเออแล้วเราคือมันก็ไม่ใช่ราคาถูกใช่ป่ะเราก็แบบเออใช่
คือเราพูดตามความจริง
ใช่เราเราความตามความรู้สึกจริงใช่เหมือนคนทั่วไปที่แบบไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่ใช่ใช่
เราเราแค่คิดว่าเราควรได้ได้รับเอ่ออาหารที่คุณภาพ
ในฐานะในฐานะลูกค้าก็รู้สึกว่าในราคาที่มันอยู่ประมาณเนี้ยก็คงคิดว่าแบบเออมันน่าจะได้อะไรที่มันแบบ
พรีเมียม
พรีเมียมพรีเมียมครับ
พอเราโพสต์ไปมี feedback จากทางร้านหรือว่ามีอะไรชี้แจงจากทาง
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่ได้ทักผมไม่ได้ทักผมเหมือนเป็นผู้กินทั่วไป
อ่า แต่ก็ไม่ได้มีใครร้อนตัวว่า
ใช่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 ครับคือมันไม่ได้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันกินได้แต่ว่ามัน
แต่
แต่มันดีกว่านี้ได้
มันดีได้กว่านี้ใช่
แต่มันกลายเป็นข่าวขึ้นมาอย่างเงี้ยเรากลัวผลกระทบ
ครับ
มันจะตามอะไรมาไหมเอ่ย
ไม่แต่ผมบอกว่าเนื้อเขาดีมากนะ
อืม
ผมชอบเนื้อเขาดีมากๆเลยนะเออ
เออ
ไม่แต่เหมือนหลายคนมองว่าเออแบบจริงๆแบบมันเป็นเรื่องของแบบผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยไงอาจจะแบบว่าเออ
ใช่มันเป็นมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวมากกว่าอะไรเงี้ยในฐานะผู้บริโภคเงี้ยเอ่อเชื่อว่าทุกคนเป็นใช่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะนึกน้อยไป <laughs> แล้วบางทีก็แบบเป็นเป็นแบบอาจจะเป็นแบบสายยูทูบอะไรมีอะไรก็ลงมีอะไรก็แบบคอนเทนต์แบบมันมันลงไปโดยที่แบบเออบางทีอาจจะไม่ไม่ทันไม่ทันนึกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลงก็ไม่เห็นไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก๊อฟก็เลยตกใจว่าเอ้ยเป็นเหรออะไรเงี้ย
อันนี้มันแพง อันนี้มันแพงแล้วมัน
ใช่แพงก็พันพันอัพก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เออก็เลยก็เลยก็นั่นแหละก็ไม่ไม่ได้อะไรไม่ได้ติดใจอะไรครับอืม อะไรนะครับ ก็ก็กินนะก็กินได้นะกินได้นะอืม
เออไปรอบนี้จะไปรีวิวเลยไหม
อะไรนะครับ
รอบนี้จะไปรีวิวเลยไหม
จ้างก็ไป <laughs> แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็คือแบบว่าปกติเราเป็นคนที่แบบ รีวิวก็แบบรีวิวจริงๆอะคือถ้าอะไรมันแย่มากๆหรือไม่ดีจริงๆคือเราก็ไม่สามารถมีความที่แบบจะไปพูดได้ว่าแบบโอ้ยมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นการหลอกผู้บริโภคอะเออแต่ว่าถ้ามันโอเคแบบอยู่ในอยู่ใน standard ที่เราคิดว่า โอเคเราก็เราก็พูดได้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับเหมือนกับงานที่เราทำอย่างเงี้ยเวลาเราทำงานออกไปของเราเราก็มีความใส่ใจในทุกๆอย่างให้กับคนได้รับคนได้ดูคนได้เสพงานเราอะไรเงี้ยครับอืม
อืมแล้วร้านนี้เราเคยไปกินมาก่อนแล้วหรือเปล่าหรือว่าไปครั้งแรกหรือว่ายังไง ที่ที่เราไปไป
อืมเหมือนก็เคยเคยไปกินมาก่อนนะครับเคยไป
ก็เคยไปใช้บริการอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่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 
ครั้งนี้อาจจะแตกต่างจากคราวก่อนหน้า
อาจจะลองอยากลองของพรีเมียมใช่ป่ะ รู้สึกแบบ
<laughs>
พรีเมียมเลย
เออ
นิดนึงนิดนึงครับอืม
อ่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าช่วงนี้ลุยงานหนักมากค่ะทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ช่วงนี้นอกจากภาพยนตร์ที่ถ่ายจบไปแล้วครับก็ยังมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งเอ่อ Snake Queen ที่แพทริเซียกับน้องกันเล่นด้วยครับก็ ก็อันนั้นก็เหมือนจะใกล้จะจบละจบยัง จบแล้ว ยังยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
เราลืม เราทำงานจนลืมแล้วอะ
ใช่เพราะเพราะตอนนี้คือแบบช่วงแบบเดือนที่ผ่านมาคือนอนแบบนอนน้อยมากนอนตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบเราวาดเราวาดปั่นงาน nft อยู่เราทำเราทำทำงาน art ด้วยอะไรเงี้ยครับวาดวาดรูปคือวาดเองหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นหลายแบบเป็นหลักพันชิ้นนะครับใช่ก็คือแบบแบบปั่นกันสุดยอดเลยอะไรเงี้ยครับอืม
เป็นงานแนวไหนคะ เป็น painting drawing หรือว่า
เป็นงาน art nft เป็น digital art นะครับเป็นการ painting ในดิจิทัลอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นคอลเลกชันแรกของเราที่เราตั้งใจทำมากๆเลยครับอืม
อืม
ใช่
แล้วมันจะเออมันจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ไง
น่าจะประมาณต้นเดือนหน้าครับต้นเดือนหน้าครับผมรับรองว่า รู้สึกว่าก็ก็ว้าวก็ก็ประมาณแบบถือว่าอยู่ใน standard ที่กอล์ฟรู้สึกว่าเฮ้ยกอล์ฟว่าน่าจะแบบเหมือนขายต่างชาติด้วยครับ
เห็นบอกว่าความคาดหวังของผลงานชิ้นนี้เราแบบสูงมากเลยเราคาดหวังไว้เยอะมากเลย
แล้วก็คนไทยด้วย จริงๆทำทุกงานก็คาดหวังนะครับก็ก็คาดหวังแหละแต่ว่าเราก็พยายามปล่อยวางเพราะก็ก็ถือว่าเราทำเต็มที่ที่สุดในทุกชิ้นงานอะไรเงี้ยก็ก๊อฟเชื่อว่าคนจะสัมผัสได้จากงานที่เราทำหรือ detail หรือความละเอียดของชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ็ม วี ที่เราทำ We Don't Stop หรือว่าเอ่อ nft ที่เรากำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ที่เราวาดทุกชิ้นทุกอันอะไรเงี้ยเพราะแบบ ก็วาด detail มากแสงเงาลายเส้นอะไรเงี้ยคือแบบมันหลาย layer มากวาดจน layer เต็มอะครับต้องเปิดโปรเจกต์ใหม่อะไรเงี้ยก็ ก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากๆเพราะว่าเป็นเป็น skill set อย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเรามีแล้วดีที่สุดมากกว่าร้องเพลงด้วยซ้ำ มากกว่าแสดงด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เราสามารถหยิบปากกามาหยิบดินสอมา แล้ววาดโดยที่เราไม่ต้องขอใครรอบๆตัวเราให้มาแบบทำอะไรให้เราเลยไม่ต้องใช้คนอื่นในการช่วยสร้างชิ้นงานนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากมือเราเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนกลับมาสู่ basic อะงานชิ้นแรกของเรา
เป็นร้อยชิ้นนี่ใช้เวลานานแค่ไหน
แบบไหนครับแบบ character
เอ้ยเป็นพันชิ้นอะ
เอ่อถ้ามันจะเป็น generative art อะครับ เป็น เอ็น เอฟ ที ที่เป็น generative ถ้าใครได้เห็นเอ่อ B A Y C Bored Ape อะที่มันเป็นลิงที่เขาซื้อที่ Justin Bieber ซื้อกันตัวละ สามสิบ ล้านบาทอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นงาน art แบบ generative แนวๆนั้นที่ที่มันแบบเหมือนวาดอะไรแบบออกมาหลายๆชุดแต่ตัวละคร base เดิมอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือแบบว่าซื้อผ่านแบบคริปโตคริปโตอะไรเงี้ยคะหรือว่า
ใช่ครับ อยู่บนบล็อกเชน Ethereum ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดมีวิดีโอแบบเร็วๆนี้ประมาณปลายปลายเดือนนี้ครับ ให้ดูกันว่าคอลเลกชันแรกคืออะไร ติดตามที่ช่อง YouTube ได้
อันนี้นี่คืองานแรกใน เอ็น เอฟ ที เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่คือจริงๆก็เข้าเรื่องของคริปโตมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่รู้สึกว่า เอ็น เอฟ ที มันเป็นสายที่ก๊อฟถูกจริตมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าคริปโตก็รู้มีความรู้บ้างแต่ เอ็น เอฟ ที เนี่ยคือก๊อฟแบบเอ่อศึกษาค่อนข้างลึกพอสมควรว่าควรจะไปขายใน Marketplace ไหนแบบแพลตฟอร์มไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างคิดว่าลายเส้นเราที่เราวาดค่อนข้าง unique ค่อนข้างแปลกแหวกจากคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ มันมีการผสมผสานของความชอบของเรามารวมเป็นหนึ่งครับ
มันจะไม่ได้ผันผวนไปตามเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่า เอ็น เอฟ ที
จริงๆ เอ็น เอฟ ที มันมันมีผันผวนตามเอ่อเศรษฐกิจโลกอยู่แล้ว หรือข่าวหรือสงครามหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ช่วงนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูช่วงในการ release ออกมาให้ให้โอเคครับ
มันคนคนละตลาดกับคริปโต
มันมันเชื่อมกันเนาะมันเชื่อมกันมันมีส่วนที่มันลิงก์กัน แล้วก็คริปคริปโตมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะ
แต่นี่มันเป็นศิลปะก็เลยสงสัยว่ามัน
แต่อันนี้เป็นศิลปะมันจะ อันนั้นมันมีอันเหมือนแบบคริปโตมันคือมันคือเป็นค่าที่เหรียญที่มาทดแทนกันได้ซื้อใหม่ได้แต่
จะผันผวนตามเศรษฐ
เอ็น เอฟ ที มันเป็น non fungible ก็คือแบบเหมือนเป็นเป็นการที่แบบเรามีงาน art ชิ้นเนี้ย สมมติเราผลิตขึ้นมาหนึ่งชิ้น คุณซื้อไปไม่สามารถเอางาน art ชิ้นอื่นมาทดแทนได้ก็คือต้องแบบก็ต้องก็ต้องเป็นชิ้น
มีมูลค่า
มีมูลค่าที่แบบว่าอยู่ด้วยด้วยตัวของมันเองอะไรเงี้ยครับมันจะ
คือ มูลค่ามันก็ผันผวนตามเศรษฐกิจไม่ใช่ตัวสินค้าใช่ไหม
จริงๆแล้วอ่ะก็ผันผวนตามตลาดคริปโตด้วย แต่ว่ามันก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้ามีคนชอบงาน art ชิ้นนั้นจริงๆ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณค่าแล้วฉันอยากเก็บว่ะอันเนี้ยก็ซื้อก็ซื้อเก็บอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีซื้อแล้วไปทำอะไรได้ มันก็จะอยู่ที่เจ้าของโปรเจกต์วางไว้ว่าจะสานต่ออะไรกับโปรเจกต์ของของตัวเอง เอ็น เอฟ ที Collection นั้นๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างคอลเลกชันของเราคุณไปสานต่อ
คือ
ต้องรอดูครับผมต้องรอดู
คือเราต้องการเอาสองตัวมา match กันใช่ไหม
อะไรนะครับ
ต้องเอาสองตัวนี้มา match กัน
คือมันเป็นการเขียน coding ซึ่งก๊อฟมีทีมที่เขาช่วยก๊อฟเรื่อง coding เลยเพราะก็ก๊อฟทำเองทุกอย่างก๊อฟ
เออคือเราก็เป็นงานดีไซน์
ก๊อฟ ก๊อฟก็คงยังไม่ได้นอนนะ
เราเราก็เป็นงานงานดีไซน์
จะเราเป็นในฐานะ artist ที่ออกแบบวาดอะไรพวกเนี้ยครับใช่ทั้งหมดทั้งมวลใช่แต่ว่าเราตัวเราเองก็ต้องศึกษาว่าเฮ้ยมันทำยังไงเราก็ต้องพอรู้บ้างถึงแม้ไม่ได้ลงไปนั่งเขียนโค้ดพิมพ์เองแต่ว่าให้พอรู้ว่าเอ้ยต้องแยก layer ยังไงเพื่อให้เขาส่งชิ้นงานเขาไปไปรวมกันแล้วเวลา generate ออกมาแล้วมันแบบทุกอย่างมัน perfect มันไม่มี layer ที่มันทับกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เหมือนตอนนี้งานศิลปะมันก็เป็นที่ยอมรับแบบเหมือนตลาดมันโตขึ้นด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าสนใจตรงนี้
จริงๆก๊อฟเริ่มทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลมาจากศิลปะหมดเลยอะครับคือเหมือนแบบว่าที่ก๊อฟสามารถกำกับ เอ็ม วี ตัวเองได้หรืออะไรเงี้ยเพราะก๊อฟวาดรูปได้ก๊อฟก็จะวาด storyboard ก็จะแบบมีครีเอทีฟในเชิงแบบว่าเป็นคนเล่นเกมด้วยครับ nerd nerd ครับก็จะแบบเป็น geek อยู่แล้วแบบจะเอานั่นนี้มารวมกันวาดได้ทำ Photoshop ได้มันก็เลยสามารถทำ pre production ก่อนจะทำ production จริงได้แบบเห็นภาพชัดอะไรเงี้ยก็เลยนั่นคือที่มามันคือเริ่มต้นก็คือวาดรูปเลยอะครับ
พอตลาดมันโตขึ้นมันก็เหมือนสิ่งที่เรามีความสามารถมันก็
ใช่
support ได้
ตอนแรกจริงๆก๊อฟก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับว่าแบบเฮ้ยเราแบบไม่ได้วาดนานแล้วเราจะวาดแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอเราวาดปุ๊บแล้วมีแบบคนเห็นแล้วเขาแบบเขาว้าวกับสิ่งนี้มันเลยเสริมสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยแต่ว่าแปลว่างานเราอ่ะมันมีคนที่แบบชอบอยู่นะอะไรเงี้ยอืมครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เปิดมันเปิดตัวเมื่อไหร่
ประมาณต้นเดือนหน้าครับ
แล้วคือจะเปิดตัวในในไหนหรือยังไงให้แบบ
ก็จริงๆมีทั้งช่อง YouTube ที่แบบว่าจะทำมีมี trailer เปิดตัวคอลเลกชันด้วยแล้วก็มีปล่อยไปขายเลยคือมันจะเป็นแบบเหมือนหยอดไข่กาชาปองอ่ะคือจะไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนอะไรเพราะทุกอย่างมันจะมารวมแบบอัตโนมัติ
เห็นช่วงนี้คริปโตมันร่วงไง
อือฮึ
เออก็เลยสงสัยว่าอย่าง เอ็น เอฟ ที มันผันผวนตาม
ใช่ก็มีมีส่วนด้วยครับก็คนคนก็คงแบบเหมือนอาจจะเก็บเงินไว้ก่อนอะไรเงี้ยถ้าได้กำไรมาแล้วค่อยไปซื้อ nft อะไรเงี้ยครับอืมใช่แต่ว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลก็เอ่อเป็นการถ้าเป็นเรื่องคริปโตก็คือลงทุนก็ต้องแบบว่ามีความเสี่ยงนะครับผม
โอเคเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องอินเสิร์ตอีกไหม
ลงแดงแต่ว่ามันก็กำลังไล่ขึ้นนะช่วงนี้มันผันผวนเยอะก็แค่แบบว่า
เติมรับให้หน่อยไหม